โอ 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 โอสิบนิ้วพรหมลูกจะนมนั้นประนม
ลูกจะนมประนม
เออสิบนิ้วพรหมลูกจะนมนั้นประนม
ว่าโอยจ้า จ้า นมประนม
อะไรทวายบังคมมานั้นพระบาท
และพระบาท
ลูกทวายนั้นบังคม
โอ้ใช่แล้ว
นั้นพระบาทแล้วประกาศสัจชาติ ของเกรียงไกรและบารมี พอไป สา
และบารมีพอไป สา
และประกาศสัจชาติของเกรียงไกร
และบารมีพอไป สา
แล้วยีนั้นสิบแปดกะรักนั้นกะดา
เอ ไว้ กะรักกะดา
เออยีนั้นสิบแปดอนุกะรักแล้วกะดา
ว่าโตยจ้า จ้า กะรักกะดา
อดุจมานีขวาขวาประทาน
ประทาน
จะเออเงอเงอนั้นขวาขวา
ใช่แล้ว
ประทานสัวจักนั้นกะวัน ได้รับรู้แล้วเสด็จ มาคู่เอ้ยเธอ
และเสด็จมาคู่เอ้ยเธอ
กะตัวจากนั้นกะวันได้รับรู้
เสด็จมาคู่เอ้ยเธอ
วันนาปาแล้วขวาขวานั้นสะอาด
เอไว้แล้วขวาขวานั้นสะอาด
เป็นวันนั้นพระราชสมภพ
จะสมภพ
ก็เป็นวันพระราช
ใช่และจะสมภพ
เดชดีลกลบมาเลือดขวา
เลือดขวา
มา รัศเออเมย
มา รัศเออเมย
อะไรว่าดีดลกลบ
เออเลือดขวาแล้วมา รัศเออเไม่
จักรีวงศ์ประดุจวงเทวัน
ไอ ไว้ประดุจวงเทวัน
เฮ้อจักรีวงศ์ประดุจวงเทวัน
ว่าต่อยจ้าจ้าเออเทวัน
เปรียบวังอนันตสวรรค์อำไพ
อำเภย
อาเปรียบดังวังสวรรค์
โอ้ใจเลยว่าอำเภย
จึงก็ตาไหว้พระพรชัย
อ่อนใจ
พร้อมเจยอย่างสมเอ่ยบุญ
แกพร้อมใจอย่างสมเอ่ยบุญ
อาจึงขอนั้นถวายพระ
ก็จึงขอและตะไว้พระพรใจ และพร้อมใจอย่างสมเอ่ยบุญ
ราชภักดีนั่นแหละสีกม
ไอไว้อ่อนนั่นแหละสีกมล
ล รวมราชภักดีนั่นแหละสีแล้วกมล
ว่าต่อยจ้าจ้าเออสีกมล
ว่ารามงคลสาวัต
สาวัต
จะเอิงเอิงเออนั้นมงคล
โอ้ใจแล้วว่าสาวัต
สาวัตเจิดแจมจำรัด ชะเริ่มวงนั้นในพงกองเอ๋ยสูน
กันในพงของเอ๋ยเออสูนก็เจิดแจมจำ
เจิดแจมจรัดชาเริ่ม
จะลืมวงและในพงของเอ๋ยเออสูน
อันเชิญทิพย์ นั่นเลทั้งถวยเท
ไอไว้นั่นเล่ถวยเทพเถิด
พ เอออันเชิญทิพย์นั่นเลถวยเทพเถิด
ว่าต่อยจ้าจ้าเออเทพเถิด
จอมเจ้าบันเจิดจำรุน
จำรู
เจ้าเงเงนั้นบันเจิด
น ใช่แล้วว่าจำรูน
รุนและก็บุญสมบูรณ์ องค์ราชันและมิ่งขวัญของพระเฮยชา
โอมิงควันของพระเอ้ยจ้า
อันนั้นแหละทุกสม
บุญ สมบูรณ์องค์ราชาและมิ่งควันของพระเอ้ยจ้า
ราช ขอให้พระองค์และทรงอนันต์เกษม
ไอไว้แล้วก็ให้ทรงกาเซ
ผมขอให้พระองค์แล้วทรงอนันต์เกษม
ว่าต่อยจ้าจ้าเออทรงกาเซ
สำราญปรีเปรมกองพระนาม
กองพระนาม
สำราญปรีเปรม
ใช้แล้วกองพระนาม
หากพระนามนั่นแหละทุกเขตคำโลกากองและเสทรงยิงมาเออ
กระแสทองยิงมาเออฮาและแกถูกเกตคำโลกากอง
นั่นแหละทุกเขตข้ามโลกากอง
เสทองยิงมาเออฮา
ฮันและพระเป็นมิ่งควันนั่นแหละคงปาดรก
อาเอไว้เป็นมิ่งควันของบาทรก
อาบารมีปักปกนั้นทางปาทุตาจะเอิงเงเงนั้นปักปก
ใช่แล้วปาทุตา
ทางปาทุตาและกาเล่าปวงกา นมกายลงและจึงนางบังคม คาน
ก็จึงนางบังคมเอ้ยกัน
อาแล้วว่าเล่าปวงกานมกายลุง
ก็จึงนางบังคมเอ้ยกัน
มา จิรานั้นว่าลงกอน
อาเอไว้แล้วว่าจีราลงโก
พระนามกาจรจอมราชา
จอมราชา
พระนามกาจร
ใช่แล้วจอมราชา
อานั้นก็ทุกแรงลาเถิดพระองค์และพระทรงเป็นมิ่งเออควัน
กับพระทรงเป็นมิ่งควันและก็ตกแรงลาเถิดพระองค์แล้วพระทรงเป็นมิ่งเออควัน
ฮาและว่าทุกแรงลาเถิดพระองค์ เจ้าเป็นดินพระองค์นี้
ไอ ไว้แล้วเป็นดินพระองค์นี
เปี่ยมพ้ระบารมีราชัน
ราชา
อาเปี่ยมพระบารมี
โอ้ใช่แล้วราชัน
พระคุณอานันต์มีรู้สิ้นและทรงให้เป็นดิน เธอ
ก็ทรงหายเป็นดินเอ้ยเตย
พระคุณอานันต์มี
คุณอานันต์ไม่รู้สิ้นและทรงหายเป็นดินเอ้ยเตย
ถึงวันจะเริ่มและต้องจะลง
อาเอไว้แล้ววันจะเริ่มต้องจะลง
ถึงวันจะเริ่มเราต้องจะลง
ว่าต่อยจ้าจ้าเออต้องจะลง
ทรงเสียงเสทรงประเดชจะเอิงเอิงเออนั้นเสทรง
ใช่แล้วประเดช
ประเดชแล้วว่าขั้นกอบเกต กรุงสยามและหญิงงามหญิงสดเออเส
โอ้ยหญิงงามหญิงสดเออเสย
ย อะไรว่าขั้นขอบเขตกรุงส
ขอบเขตกรุงส ยามและหญิงงามหญิงสดเออเสย
ยาม ขอเดชะเถิดราชา
อาเอวะเอนั่นแหละเถิดราชา
เออก็เดชาแล้วเถิดราชา
ว่าโอยจาจา ราชา
ให้เทพเทวาทรงพรชัย
ทรงพรใจ
ให้เทพนั้นเทวา
ใจและทรงพรใจ
ทรงพรชัยปวงชนชาวไทย รัก พระองค์และก็ทรงพระเจ้าเฮ้ยเร
โอ้ก็ทรงพระเจ้าเอ้ยเริญและปวงชนเจ้าไทยรัก
ิน ปวงชนชาวไทยรักพระองค์
พระ ให้ก็ทรงพระเจ้า
ก็ทรง พระเจ้าเฮ้ยเริน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกระผมเพลงบอกในนามสมาคมศิลปินพื้นบ้านจังหวัดนครศรีธรรมราช